ลูกชุบสวยตรงไหนเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ว่าลูกชุบอะค่ะ บางทีอะรูปร่างอาจจะไม่สวยนะ สีอาจจะไม่ดีแต่ว่าความเงาฉ่ำวาวเนี่ยค่ะถ้ากระแทกตาโดนใจ รูปร่างก็ไม่สำคัญค่ะ บ่อยครั้งนะคะที่ครูสอนนักเรียนนะคะว่าความเงาของการชุบลูกชุบเนี่ยเป็นหัวใจที่สองเลยค่ะรองจากการทำถั่วให้อร่อย หรือว่าทำถั่วให้ปั้นดีนะคะ วุ้นจะต้องชุบได้แบบนี้เลยค่ะ เทคนิคการชุบวุ้นไม่ว่าจะเป็นการรักษาวุ้นตอนช่วงระหว่างรอชุบ การจังหวะการชุบหรือว่าอะไรใด ๆ ก็แล้วแต่เรื่องเกี่ยวกับการชุบวุ้นเนี่ยเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ที่จะต้องใส่ใจให้เป็นพิเศษ การใช้หม้อรักษาให้มันร้อนอยู่ตลอดเวลาวุ้นเราก็จะไม่แข็งแล้วก็พร้อมชุบอยู่ การรักษาระดับของวุ้นนั้นก็มีความสำคัญนะคะ วุ้นจะชุบง่ายชุบได้เร็วเห็นไหมคะ ในนี้ค่ะเป็นการชุบวุ้นทีละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชิ้นนะคะทำให้ได้เร็วค่ะ เราจะไม่ต้องมานั่งชุบทีละชิ้นนะคะ และจังหวะ